สวัสดีครับ วันนี้ กระต่ายกำลังดื้อเลย ถ้าเกิดมีเสียงก็แก๊ก็แก๊ก็คือกระต่ายกำลังขุดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ หัวข้อวันนี้ก็คือหัวข้อเลย เรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือการตีคอร์ด แต่ตีแบบให้มันบอด ถ้าเกิด จำตอนที่แล้วได้นี่ก็คือ มันจะเป็น ผมเล่นให้มันบอด แล้วก็สลับกับ ทำให้มีสายมีเสียงนะครับ มันก็จะ มีจังหวะจะโคนขึ้นมาจากเดิมนะครับ สมมติลองดูผมจะลองเล่นให้ดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยพูด เอาเป็น C A minor D minor G7 นะครับ นี่คือจังหวะที่ การตีคอร์ดที่หลายๆคน น่าจะ โดน บอกต่อกันมาหรือว่าเคยได้ยินมาบ้างนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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 ลง เสียงจะสังเกตว่ามันจะ เป็นเสียงกังวานตลอด นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะทำให้มันบอด กรณีที่ คอร์ดที่จับเนี่ยเป็นคอร์ดที่ ใช้นิ้วเยอะๆก็ จะช่วยให้ ทำให้มันบอดง่ายขึ้น ทั้งมือได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ แต่คราวนี้กรณีอย่างที่คอร์ด4คอร์ดเมื่อกี้แบบจับแบบง่ายๆเนี่ยจะใช้มือขวานะครับ มือขวาทำให้บอดได้ยังไง ก็คือลองดูจับคอร์ด C นะครับ คอร์ด C มือขวาปกติ ใช้นิ้วชี้ strum คอร์ดแบบนี้ คราวนี้ ถ้าจะให้มันบอด ผมจะใช้ตรงนี้ฮะ ตรงท้องตรงนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ถูมันลงไปทำให้มันบอดนะครับลองดู เห็นไหมฮะ แต่จะมีเสียงตึงมานิดนึง เนื่องจากใช้นิ้วชี้ดีดก่อน แล้วมันจะตามกันลงไปอย่างนี้นะฮะ ลองดูนะครับ ลง ลง แบบเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูมี จังหวะมีความสนุกมากขึ้น ถ้าเกิดเราเร่งจังหวะเข้าไปอีก มันก็จะทำให้ ความสนุกมันเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่มันเป็นการรักษาจังหวะ หลายๆครั้งที่ผมเห็นคนหัดเล่นกีตาร์เขาจะ ยั้ง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลง เขาจะยั้งแบบ ประมาณนี้นะฮะ มันทำให้ ต้องกังวลเรื่องจังหวะ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิด ลองเป็นโยกมือขึ้นลงตลอด ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ลง ก่อนจะลงอีกทีนึงเราจะขึ้นถูกไหมครับ แต่เราต้องเหวี่ยงเป็นจังหวะแบบนี้ตลอด ลง ลงขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น แต่มือเราเนี่ย จริงๆแล้วมันมือเราก็จะเป็น ลงขึ้น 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 ลงอย่างเงี้ย แต่ไอ้ลง ลงขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลงเนี่ย อยู่ที่จังหวะการไปโดนสายเท่านั้นเอง ตามทันนะครับ เพราะงั้นการจังหวะแบบนี้ถ้าโดนสายทุกครั้งก็จะเป็น คราวนี้ ลองเอาแบบเมื่อกี้ก่อน โอเค เอาเท่านี้ก่อน สงสัยอะไรสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ